เลือกชมนะคะ แล้วก็ซื้อได้ ส่วนพี่น้องที่ที่ที่ได้รับรางวัลนะคะ ที่ได้รับรางวัลนะคะ ก็เอาซองรางวัลนะคะที่ท่านได้รับนะคะ มาแลกเป็นเงินกับทางเจ้าหน้าที่ที่อยู่ทางด้านเต็นท์รับลงทะเบียนได้เลยนะคะ รุ่นนี้น่าจะเยอะที่สุดนะคะอยากให้ทุกท่านนะคะที่มาร่วมงานแล้วก็ให้เขียนท่านทายนะคะให้ทายหนึ่งสองสามนะคะ ต้องถูกทั้งสามลำดับนะคะ ถึงจะได้รับรางวัลนะคะ รางวัลมูลค่าสองร้อยบาทนะคะ ต้องเรียงให้ถูกนะคะ เราจะปิดเราจะปิดผลการทายเมื่อคณะกรรมการตัดสินกระบือเหลือเจ็ดตัว เหลือเจ็ดตัวนะคะ เหลือเจ็ดตัว กรรมการจะให้เหลือกี่ตัวคะ ก่อนที่จะประเมิน ค่ะในการตัดสินนะคะในการตัดสินในครั้งนี้มีสิบห้าตัว ท่านคณะกรรมการของที่ท่านที่สนใจนะคะสามารถแวะแวะชมเยี่ยมเยียนนะคะเรามีทั้งตลาดนัดในเรื่องของอ่า ของพันธุ์หญ้าพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์นะคะสามารถติดต่อได้นะคะหน่วยงานนะคะอดีตผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์นครพนมค่ะ อ่าขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ ค่ะท่านที่สามนะคะท่านผอ.พเนินบุญยืนนะคะอดีตผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์อุดรธานีค่ะ ค่ะเรียนเชิญท่านทางท่านคณะกรรมการได้ดำเนินการตัด ประกวดค่ะ ระหว่างที่เรารอคณะกรรมการทางตัดสินเพื่อให้เหลือดำเนินการนะคะเครื่องย้ายสัตว์กลับนะคะสามารถติดต่อตอนนี้รับ ติดต่อได้ทางโต๊ะลงทะเบียนได้เลยนะคะ ในวันนี้นะคะเชิญ ซุ้มการประกวดนะคะซึ่งตอนนี้จะเป็นการประกวดนะคะในรุ่นของกระบือนะคะฟันน้ำนมเพศผู้ นะคะซึ่งมีการประกวดทั้งหมดสิบห้าตัวในเวทีนี้เช่นกันนะคะ
นำวงดนตรีของท่านนะครับมาสลับ รายการไปเรื่อยๆนะครับ ก็ มอบเวทีให้ท่านผอ.ปิยวัฒน์นะครับ ครับกอง
จังหวัดกาฬสินธุ์ เอ หก นะคะเป็นของคุณณวรินทร์นะคะจากอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครกระบือชื่อภูผา เอ สิบเอ็ด นะคะเป็นของคุณพรพิมลวงโสภานะคะจากอำเภอศรีสงครามนะคะ กระบือชื่อภูดิตนะคะ เอ สิบ และ เอ สิบสอง นะคะเป็นกระบือของคุณชัยนรงค์อ่อนสองกันนะคะว่า ใครนะคะ จะได้อ่ะน้องๆคะรับผลลงทะเบียนหน่อยรับผลลงทายผลหน่อยค่ะ อ่ะ สิบ เอ เก้า เอ แปด เอ สี่ เอ หก เอ สิบเอ็ด และสวยนะคะพี่น้องที่เดินผ่านไปผ่านผ่านไปผ่านมานะคะได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้นะคะก็เรียนเชิญนะคะทางเต็นท์การประกวดสัตว์ของเรานะคะวันนี้เป็นการประกวด ตอนนี้เหลือเจ็ดตัวสุดท้ายนะคะเจ็ดตัวสุดท้าย ตอนนี้มีคนทายผลมาหรือยัง มาแล้วค่ะ มาแล้วเราจะปิด นับหนึ่งถึงสามนับหนึ่งถึงห้านะคะท่านใดนะคะเรื่องการเคลื่อนย้ายนะคะ คุณวัชราพรกมลพรพจีนะคะ ติดต่อที่ เต็นท์จุดลงทะเบียนนะคะ นี้นะคะ ในการประกวดในครั้งนี้นะคะ รางวัลชนะเลิศนะคะ จะได้รับเงินรางถ้วยรางวัลพร้อมกับเงินรางวัลจำนวน สามพัน บาทนะคะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ หรือรางวัลที่สองนะคะ จะได้ถ้วยรางวัลพร้อมรางวัลพร้อมเงินรางวัล สองพัน บาท รางวัลที่สามนะคะ ถ้วยรางวัลพร้อมกับเงินรางวัล หนึ่งพัน บาท แล้วก็รางวัลชมเชยต้องขอบคุณแล้วก็กลับบ้านนะคะ ส่วนในรุ่นต่อไปนะคะ จะเป็นรุ่นที่เป็นรุ่นของ ฟันแท้ไม่เกินสอง ค่ะ ตอนนี้นะคะ ทั้งเจ็ดตัวนะคะ สร้างความหนักใจให้กับทางท่านคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติของเรา
ตัวนี้ก็ขนาดนี้แล้วนี่ แต่เป็นสงครามตัวนี้ น้อยๆได้อ่านของเขาว่าน้อยๆน้อยๆได้นี่แหละมันสิได้ข้อมูล ตัวน้อยๆบ่บ่ทำมันจะเกือบเสื้อมูแล้ว
ค่ะ ตอนนี้นะคะทางท่านคณะกรรมการนะคะ ตัดสินยากจริงๆนะคะ รุ่นนี้ค่ะ ตอนนี้เรามารอลุ้นนะคะว่าใครจะทายผลถูกบ้างนะคะ วันนี้ ซึ่งผลเรามาแล้วนะคะ ผลเรามา คนประมาณสองหมื่นกว่าคน คนประมาณสองร้อย
เอาไปมาอีก ผมก็สิพูด มานี่สิประกาศหนึ่งสองสาม
ค่ะตอนนี้นะคะทางท่านคณะกรรมการน่าจะ ตัดสินได้แล้วนะคะ
หาหาโรงเรียนบ่ได้แล้วเขาสิมาเว้าหมู่เฮ็ดถ้วยเมียง
เอสิบสอง อันนี้อันนี้มัน จะมันตัวน้อย
นะเป็นการ ประกวด กระบือเพศผู้นะครับเพศผู้ นะฟันน้ำนม ยังอยู่ครบ นะครับพี่น้องเกษตรกร นักศึกษา นะครับ โดยปกตินะในควายเนี่ยนะจะมีฟันอยู่สองชุด นะชุดแรกเรียกว่าฟันน้ำนม นะฟันน้ำนมมียี่สิบซี่ นะมียี่สิบซี่ แล้วก็ฟันแท้จะมีสามสิบสองเล่มเนาะเรียกเป็นเล่มนะเรียกเท่ากับคน แต่ในในควายเนี่ย นะฟันบน ฟันบนนะข้างหน้ามีไหม ฟันบนข้างหน้ามีไหม มีป่ะครับไม่มีนะมันจะมีฟันกรามเยอะเพราะว่าควายเนี่ยนะเขาจะกินหญ้า นะแล้วเขาต้องบดนะครับเขาจะต้องบด นะก็ต้องมีฟันกรามมาก นะฟันกรามเนี่ย นะฟันกราม แล้วก็ฟันหน้าเนี่ยจะมีที่ข้างล่างนะครับมีข้างล่าง เราก็จะดูฟันข้างล่าง ฟันหน้า นะ มีทั้งหมด แปดเล่ม เนาะมีแปดเล่ม ทีนี้ในควายเนี่ยโดยปกตินะครับธรรมชาติ นะเขาบอกมาว่าเราก็ดูกันต่อต่อมาเป็นภูมิปัญญาของพวกเราเนี่ย นะควายเนี่ย นะมันจะหลุดฟันน้ำนมเนี่ยจะหลุด เมื่ออายุสองปีขึ้นไป นะสองปีขึ้นไปเนี่ยหลุดหนึ่งคู่ข้างหน้าข้างล่างมันหลุดทีละคู่นะมันหลุดทีละคู่แล้วก็จะมีฟันแท้เกิดขึ้น นะฟันแท้เกิดขึ้นฟันแท้ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือฟันมันจะใหญ่ นะมันจะใหญ่กว่าเหมือนจอบเนี่ยนะ นะครับนะฉะนั้นวันนี้นะเราไม่มี ไม่มีใบพันประวัตินะไม่มีใบพันประวัติว่ามันเกิดเมื่อวันที่เท่าไหร่ ก็อาศัยดูฟัน เนาะอาศัยดูฟันนะบางตัวอาจจะยังไม่หลุดก็ได้เมื่อสามปีก็มีเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรวันนี้เอาตัดสินเรื่องฟันน้ำนมยังอยู่ครบนะครับ ทีนี้การ <coughs> ดูตัวผู้เนี่ย นะการ การประกวดสัตว์นะครับเราดูลักษณะจากภายนอก นะครับเราดูจากลักษณะภายนอกเราจะคัดไว้เพื่อจะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ นะเขาเรียกว่าคัดดูจากภายนอกเรายังไม่รู้เลยข้างในเนี่ยมันมาจากไหนมันเกิดจากพ่อตัวไหนเกิดจากแม่ตัวไหนนะทาง ทางวิชาการเขาบอกว่าเป็นลักษณะทางฟีโนไทป์ นะดูจากข้างนอกดูจากลักษณะข้างนอกตามอัตลักษณ์ต่างๆนะก็เป็นวิธีการคัดเลือกพันธุ์สัตว์ เพื่อไว้ทำพันธุ์ชนิดหนึ่งนะดูดูโดยจากลักษณะภายนอก นะครับในรอบนี้นะครับเราเข้ามา เจ็ดตัวนะครับทีนี้เพศผู้เราดูตรงไหน นะเราดูตรงไหนอันดับแรกเลยเนี่ยเราก็ดูที่ เราดูที่อัณฑะก่อน เราดูที่อัณฑะก่อนว่าอัณฑะสมบูรณ์ไหมเพราะว่าอัณฑะนี้เป็นแหล่งผลิตน้ำเชื้อนะผลิตน้ำเชื้อผลิตอสุจินะเพื่อที่จะนะไปผสมพันธุ์แล้วให้เกิดลูกตัวใหม่ นะก็ดูที่อัณฑะว่าสมบูรณ์ไหมเป็นยังไงบ้าง นะอันที่สองที่ดูก็ดูที่ ดูที่ขาเนาะเราดูที่ขานะมันมั่นคงไหมขาใหญ่แข็งแรงไหมเพราะว่าเวลาขึ้นผสมพันธุ์เนี่ยมันต้องยืนอยู่สองขาหลัง นะดูที่ขาเป็นยังไงบ้างขามีความแข็งแรงไหมกีบดีไหมนะยืนมั่นคงไหมนะครับเราก็ดู นะต่อไปเราก็จะไปดูเรื่องข้างบนข้างบนนะไปดูหน้าดูหน้าดูตานะควายเพศผู้ก็ต้องมีหน้าตาที่สวยบึกบึน นะบึกบึนนะสำหรับตัวผู้นะถ้าตัวเมียก็ดูแล้วเนี่ยเราดูเปรียบเทียบได้เลยว่าตัวผู้ตัวเมียเนี่ยตัวเมียเนี่ยน่าจะหวานกว่า เราเวลาเราดูเนี่ยรู้สึกมันหวานดูแล้วชื่นใจแต่เพศเมียนะตัวผู้เนี่ยบึกบึนนะครับนะเราดูเขา นะดูเขาเป็นยังไงบ้างหน้าตาเป็นยังไงหน้าเต็มไหมนะดูเขาดูคอนะดูคอส่วนคอนี่ก็เป็นส่วนที่นะ ให้ความแข็งแรงเนาะถ้าเกิดสมัยก่อนเนี่ยเวลานะเราไปใช้นะไถนาหรือทำการเกษตรเนี่ยก็ดูเรื่องความแข็งแรง นะเสร็จแล้วเราก็มาดูหลังนะครับดูหลังหลังตรงไหม นะหลังตรงหลังกว้างไหมนะครับว่านะ ถ้าหลังตรงหลังกว้างนะมันก็จะให้เนื้อสันที่ดีนะครับนะแล้วเราก็ไปดูบั้นท้ายนะเราก็จะมาดูบั้นท้ายนะ ดูบั้นท้ายว่าบั้นท้ายตัวไหนเป็นยังไงบ้างบั้นท้ายที่ดีมันต้องมีกล้ามเนื้อมากนะครับกล้ามเนื้อจะต้องยาวลงมาถึงนะ นะถึงศอกเนาะถึงศอกข้างหลังเนี่ย นะครับ ทีนี้ ที่เข้ารอบเนี่ยนะครับห้าตัวเนี่ยก็มีข้างหน้าผมเนี่ยนะครับห้าตัว ผมคิดว่านะพวกเราที่ดูเนี่ยนะ แล้วก็ลองตัดสินแล้วเนี่ยนะครับว่าตัวไหนตัวไหนเป็นยังไงบ้างนะครับ นะวันนี้นะครับตัวที่ได้อันดับที่ห้าก็คือหมายเลข หมายเลขแปดครับอยู่ไหนหมายเลขแปดอันดับที่ห้าหมายเลขแปดนะครับ อันดับที่สี่นะครับอันดับสี่ก็จะเหลือสี่ตัวเนาะสี่ตัวนี่เบอร์อะไรบ้างมีเบอร์เบอร์หกเบอร์สิบสองเบอร์สิบเบอร์สี่ นะกรรมการวันนี้นะครับดูแล้วความกลมกลืนต่างๆดูความสวยงามต่างแล้วเนี่ยนะความยาวความสูงความลึก นะและดูเรื่อง นะลึงด้วยนะดูด้วยลึงด้วยเพราะว่าลึงลึงเนี่ยถ้าถ้าควายที่เราไปผสมกับควายแขกเนาะเรียกว่าควายแขกเนี่ยลึงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยานแต่ถ้าควายปลักไทยแท้ๆเนี่ยลึงจะไม่ไม่หย่อนมากนะครับไม่หย่อนมาก วันนี้นะครับนะพวกเรากรรมการสามท่านเนี่ยมีมติเอกฉันท์ให้หมายเลขสิบสองได้อันดับที่สี่ครับ ได้อันดับที่สี่ อ่าแล้วก็นี้มันเหลือสามตัวเนาะเหลือสามตัวก็คือหมายเลขสิบหมายเลขหกหมายเลขสี่ หกอยู่ไหน หกอยู่ไหน นะ เบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์หกแล้วก็เบอร์สิบไปอยู่ใกล้ๆกัน
เก้าว่า
<coughs> เรามาเทียบกันนะครับ สามตัวนี้มาดูที่ว่าตัวไหนยาว ตัวไหนลึก ตัวไหนหลังดีตัวไหนสะโพกสวย นะดูความกลมกลืนนะครับความกลมกลืนความสมส่วน นะ ดูเขาเป็นยังไงบ้างเขาสวยไหมนะสง่าไหมดูพูดง่ายๆก็คือสง่าไหมนะครับ มัดกล้ามเนื้อดีไหมขาแข้งนะครับแข็งแรงไหมนะยืนมั่นคงไหมเวลาเดินเนี่ยนะไม่ไม่เป๋ขาไม่ปัดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ นะวันนี้นะครับ วันนี้คณะกรรมการสามตัวนี้สวยทั้งหมดนะสวยทั้งหมดนะครับนะแต่เนื่องจากว่าบางตัวเนี่ยอาจจะนะแสดงลักษณะที่โดดเด่นเนี่ยน้อยกว่าตัวอื่น นะครับ อันดับที่สามในสนามนี้นะครับในวันนี้ได้แก่หมายเลข หกครับหมายเลขหก คราวนี้เรามาดูสองตัวเอามาเทียบกันนะครับสองตัวมาเทียบกัน นะหมายเลขสี่กับหมายเลขสิบนะครับหมายเลขสี่กับหมายเลขสิบ นะครับหมายเลขสี่เนี่ยนะครับ นะ หมายเลขสี่นี่มีความโดดเด่นนะครับมีความโดดเด่นในในเรื่องกล้ามเนื้อนะครับในเรื่องกล้ามเนื้อ ขาแข็งแรง นะและก็หมายเลขสิบเนี่ยก็ใกล้เคียงกัน เนาะใกล้เคียงกันหมายเลขสิบเนี่ยอายุน่าจะน้อยกว่านะครับถ้าเราดูถ้าดูพันประวัติเนี่ยหมายเลขสิบอายุจะน้อยกว่าแต่ให้ดูกล้ามเนื้อเนี่ยสวยนะครับดูสะโพกเนี่ยดีแล้วก็ยาวนะครับแต่ก็ยาว นะ หน้าก็สวย เขาก็สวยนะดูเขาก็สวยสวยหมดคุณคุณใกล้ใกล้เคียงกันนะครับแต่อายุมันน้อยกว่า นะ ดีนะอันทะก็สวยนะสวยทั้งคู่อันทะนี่ก็สวยทั้งคู่ขาหลังแข็งแรงขาหน้าแข็งแรงนะครับหน้าตานะบึกบึนนะครับหน้าตาบึกบึน นะ แต่วันนี้นะเราต้องหาตัวที่ ดีที่สุดเนาะ สวยที่สุด นะณสนามนี้คณะกรรมการก็มีมติเป็นเอกฉันท์นะครับนะณวันนี้เวทีนี้อันดับที่หนึ่งได้แก่ ลุ้นก่อนไหม ลุ้นก่อนไหม ใครว่าหมายเลขสิบตบมือครับ ใครว่าหมายเลขสี่ตบมือครับ โอ้เท่ากันเลย
เท่ากันเลยใช่ไหมคะกรรมการ
นะ กรรมการต้องตัดสินแล้วนะอันดับที่หนึ่งได้แก่หมายเลข
หมายเลขไหนดีคะ
หมายเลข สี่ครับหมายเลขสี่
หมายเลขสี่ค่ะ หมายเลขสี่ได้ที่หนึ่งนะคะแล้วก็หมายเลขสิบได้ที่สองนะคะ หมายเลขสี่นะคะมาจาก อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์หมายเลข เอ หก นะคะเป็นของคุณนวรินทร์นะคะจินดาจากอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะคะ ลำดับที่สี่นะคะเป็นของคุณชัยนรงค์อ่อนสองชั้นนะคะจากอำเภอเมืองอุดรธานี และ ลำดับที่ห้านะคะหมายเลขแปดนะคะเป็นของคุณมงคลสุยวงศ์จากอำเภอศรีสงครามจังหวัดกาฬสินธุ์จังหวัดนครพนมค่ะ นะคะจากสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนครพนมตัวแทนจากคณบดีนะคะมหาวิทยาลัยนครพนมนะคะพร้อมกับคณะกรรมการนะคะได้มอบรางวัลให้กับ อ่าเชิญคณะกรรมการนะคะ ค่ะต่อไปเป็นหมายเลข เอ แปด นะคะ เอ แปด นะคะ เอ แปด ไปแล้วใช่ไหมคะ เอ สิบสอง ค่ะ เอ สิบสอง ลำดับที่สามนะคะลำดับที่สาม เชิญค่ะ ลำดับที่สามนะคะลำดับที่สามจะได้รับเงินรางวัล หนึ่งพัน บาทพร้อมกับถ้วยรางวัล ค่ะมี รางวัลที่สามนะคะ เอ หก นะคะ เอ หก นะคะ จากอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร อาจารย์ท่าใหม่ท่าสวยๆนะคะท่าสวยๆยืนยังไงให้สวยยืนยังไงให้สง่า ยืนยังไงให้ smart นะคะ อ่าพี่น้องที่เดินผ่านไปผ่านมานะคะได้ยินเสียงนะคะเขาทำอะไรกันฝั่งนี้นะคะก็คือณเวทีแห่งนี้เป็นการประกวดกระบือนะคะในงาน เกษตรลุ่มน้ำโขงครั้งที่ ยี่สิบสี่ นะคะรุ่นนี้ที่ประกวดก็คือรุ่นกระบือฟันน้ำนมเพศผู้นะคะซึ่งได้รับรางวัลรางวัลที่สามต่อไปนะคะรางวัลที่สองนะคะเป็นของ จังหวัดนครพนมนะคะกระบือชื่อโชคนาคานะคะ มีแต่ตัวสวยๆทั้งนั้นนะคะ เมื่อต้นเดือนนะคะได้พาได้พาลูกสาวนะคะไปดูงานประกวดกระบือแห่งชาติที่จังหวัดสกลนครนะคะ วันนั้นเขามีการซื้อขายกระบือตัวละสามล้านนะคะตัวละสามล้าน ลูกสาวก็เลยบอกว่าถ้าเขาด่าว่าเราควายไม่ต้องเสียใจนะแม่เพราะว่าเราราคาแพงบอกว่าราคาตั้งสามล้านนะ แต่นี้ไม่ไม่นะคะถ้าใครด่าเราควายเราไม่ต้องสนใจนะคะเพราะเขาราคาสูงนะคะตัวนี้ลองสอบถามได้นะคะราคาที่นะคะ เอ สี่ นะคะ จากอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ จะได้รับรางวัลนะคะ เป็นโล่รางวัลพร้อมกับเงินรางวัลจำนวน สามพัน บาทนะคะ สามพัน บาทนะคะ ตัวนี้ตัวที่หล่อที่สุดนะคะตัวละเชิญคณะกรรมการนะคะ